สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะออกไปเที่ยวแล้วนะคะ อุดรหนองคายค่ะ ฝากรับชมคลิปหน้าช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ดาด้วยนะคะเผื่อจุดพักจุดแรกแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเอาน้ำหวานนะคะ ลงมาไปขี้ไปตดก่อนนะคะ เออ แล้วเมื่อกี้ไปจอดเมื่อกี้ไปจอด เมื่อกี้ไปจอดค่ะ
น้ำด้วยแม่ น้ำ อุ้ย หล่น
ซ่าสุรสิทธิ์
น้ำหวานอะไรกินอะไร
น้ำหวานกินน้ำ น้ำเออน้ำแร่ ไม่จะกินก็ ว่าอย่าขอเนื้อหน่อย เออว่าอย่าขอเนื้อหน่อย
ถึงจุดพักที่สองแล้วนะครับ ปั๊มปตท.ก่อนถึงหนองคาย ห้ากิโล มามาลงมากินน้ำก่อน
อ้าว
ไปไหนอ่ะ
ไปต้อง นะ น้ำก่อนเลย
เหนื่อยไหม สัมภาษณ์สิ
เออ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ขับรถให้พ่อนั่งอ่ะเหนื่อยไหม
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พ่อรู้แล้ว
อะไรนะ
พ่อรู้แล้ว
<laughs>
เราถึงแล้ว
ไปไหน
จะไปตลาด รถไฟ ค่ะหนองคาย
ซื้อข้าว
ไปซื้อกับข้าวจ้า จะไปเดินตลาดรถไฟหนองคายนะคะวันนี้ไปซื้อกับข้าวกันไปไปดู ว่าเราจะมีอะไรกินบ้าง อึบฉัง นี่ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรวะ
<laughs>
อวยมะขามมะไฟ
ลำไยมะกรูด
อ่า
เหินนอกก็ไม่ เราจะไปดูว่าเราจะมีอะไรกินกันวันนี้
เดินเข้าฝั่งนู้น แม่มันไปก่อนเลย
เราจะมาเดินเลาะตลาดหนองคายกันนะคะวันนี้ว่า เราจะมีอะไรกินมีปลาทูมีไส้กรอกนะคะ ข้าวโพด มีผักมี ปิ้งปลานี่น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินดูก่อนนะคะ
ลืมเอาถ้วยมา
ฮะ
ลืมเอาถ้วยจานมา
เออใช่ เราจะเดินดูก่อนนะคะว่ามีอะไรกินโอ้มีไก่นึ่ง ทุกคนน่ากินมากเลย อันนี้ก็เป็นตลาดรถไฟหนองคายนะคะ
ได้นะจ๊ะสามปุกแปดสิบสิบปุกร้อยเลยค่ะ กิโลมียำมีนะจ๊ะพี่
อาหารหลากหลายมากมายมากเลยค่ะทุกคน ของกินเยอะมาก นี่มี มีผักมีอะไรเยอะแยะมีหมูเต๊ะด้วยค่ะทุกคน มีเบียร์ มีนึ่งปลา ว้าว น่ากินอ่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน น่ากินเนาะ น่ากินไหม <laughs> โอเค
สามอย่างสามบาทรวมตั้งแต่บักเขือมาเลย
ผักถูกมาก สามอย่างยี่สิบค่ะ อ้าว มะขามหวาน มีมะขามหวานด้วย สับปะรดภูแล อืม ส้มตำเห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs> นี่มีแมงทอดด้วย มีปลาทูเค็ม โอ้ น่ากินอ่ะ กล้วย มีกล้วยค่ะ นี่ และแล้วเราก็เจอ และแล้วเราก็เจอในสิ่งที่ต้องการแล้วค่ะ ปิ้งตับนะคะทุกคน อันดับแรกแล้วก็เอาปิ้งตับก่อน อันนี้หมูหรือเนื้อจ้า
อันอันไหนครับ
อันนี้จ้ะ
หมูหมู
ไม้จักบาทคะ
สิบบาทครับ
สิบบาท นี่ สิบปีกินนะคะ
สิบบาท
อันนี้อันอย่างคะอันนี้
อันส้มปลาตองครับ
ส้มปลาตอง เอาห่อหนึ่งค่ะ เอาห่อหนึ่งจ้า
ครับ
สิบบาทคือกัน นี่ ไม่แพงนะคะ อย่างสิบบาท แห้งๆ
ครับ
สี่สิบ
สิบบาท
ข้าวเหนียวอะ
นี่เอาร้อนๆ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ
เนื้อนะ
ไปโอเคเดี๋ยวเขาเดินกลับค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อตรงนู้นก็ได้ค่ะข้าวเหนียวเดินดูก่อน แมงทอด
ตักสองอย่างนะนี่ไม่ตักนะ สามตัวสิบบาท แล้วนี่อยู่ไหนอ่ะ
สับปะรด
เท่าไหร่ยอด
ส้มตำ
ฮะ โอ้ตอนนี้ผมอยู่ตลาดรถไฟ
ตลาดรถไฟ
สามอย่างห้าสิบนะคะ
อยากกินอันนี้พ่อ ลาบปลากินไหม เออเราก็จัดลาบปลาไป อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
สามสิบบาทจ้ะ
เอาถุงหนึ่งจ้า อันนี้คือกิมจิอีสานนะ
ใส่หนังกับไม่ใส่หนัง
ไม่ใส่จ้า แล้วก็ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวสามสิบจ้า
ข้าวเหนียวข้างหลังด้านหลังเด้อหลายร้านอยู่ดอกย่างไปทั้งเดียวก็เยอะแยะ
อ๋อ จ้าขอบคุณค่ะ
แม่เฮ็ดหลายอย่างแม่ก็เลยประเด็น
อ๋อ สามสิบยี่สิบเป็นสี่สิบ
สี่สิบบาท พูดอะไร เป็นห้าสิบบาทจ้ะนึกว่าเป็นแก้วมึงด้วย
อ๋อ
แม่เลี้ยวเบิ่งเป็นแก้วมึงด้วยจ้า
ค่ะ ได้แล้วก็ได้ของกินเยอะเลยค่ะวันนี้ เออแล้วพ่อพ่อกินลาบดิบนี้ได้ไหม เอาเอาสักกระป๋องไหม <laughs> มีหอยด้วย มีของกินเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีแกงเห็ดสดๆก็มีแกงหน่อไม้ ว้าว แต่น่าเสียดายเนาะที่เราไม่ได้เอาถ้วยจานมา
ถ้ากินเยอะก็เอาไปเป็นกิโล
อยากกินอันเนี้ยข้าวเม่า
อย่างนั้นจ้าลูก
อันนี้ถุงจักบาทคะ
เก้าบาทจ้า
สาวบาทจ้า เป็นเด้อค่ะทุกคนข้าวเม่า สาวบาท
เราไปคิวไม้ละห้าลูก
จ้า
ไก่มี ไก่ทอดหมูทอดไม้ละห้าเหมือนกัน
เอาก้อยเนื้อไหม <laughs> ก้อยเนื้อค่ะก้อยเนื้อ
หวานเลยจ้าโลละเจ็ดสิบบาทเลยจ้า
ซื้อข้าวเหนียวหน่อยจ้า นี่ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวสามถุงค่ะ พ่อพ่อ เราก็ได้ข้าวเหนียวไปสามถุงแล้วค่ะทุกคน ไก่ กินไหมของหวาน เอาปะ ปิ้งปลาน่ากินอ่ะ เออข้าวสวยยักย้ายล่ะ ยังขาดอย่างหนึ่ง เราก็ต้องหาข้าวหวานก่อน ได้ข้าวเราแล้วลืมข้าวหวานไม่ได้ ของกินเยอะมากค่ะทุกคน
ร้อนๆเลยค่ะ เก้าบาทก็ได้ใส่หนังใส่หนังอีกสามสิบ
อันนี้เหรอเออใช่ เอาข้าวสวยถุงหนึ่งจ้า เท่าไหร่คะ บาย กลับบ้านกันเรา หมกปลาน่ากินมากเลย <laughs> เห็นแล้วก็อยากไปหมดเลย
หิว
หิว
เห็นอะไรก็อยาก
เออหิว ไปแล้วก็กลับบ้านกัน กินข้าวค่ะ
แต่ผมคงหน่อยนึง
เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะทุกคน
เย็นเย็นไปพูดก่อน จ้า
ลองชิมของหวานดิ
ยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบจ้า อันนี้ข้าวเหนียวเหนียวแก้วนะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็วุ้นฝอยทองวุ้นกะทิใบเตย ขนมตาล ขนมกล้วยครับผม ขนมชั้น นี่ครับ
สามกล่องห้าสิบอ่ะ
สามกล่องห้าสิบจ้ะพี่ สักครู่ครับ
นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน
ลูกค้ามีเหรียญสิบไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีหรอครับ
ค่ะ
พี่มีอีกไหม
ไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับลูกค้า แม่
น่ากินทั้งนั้นเลย นี่ก็รถไฟกำลังออกตัว
ขอบคุณนะครับ
ครับไปกลับบ้านกัน ของกินเรา ได้ครบแล้วเราก็กลับบ้านกันนะจ๊ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะทุกคน รถไฟไปแล้ว ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ